ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กระจายเสียงด้วยความถี่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ในระบบ เอ เอ็ม และระบบ เอฟ เอ็ม ด้วยความถี่ เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ กระจายเสียงจากกรมประชาสัมพันธ์ กรุงเทพมหานคร เป็นประจำทุกวันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา รายการที่ท่านจะได้รับฟังในภาคเช้านี้มีดังต่อไปนี้ หลังจากแจ้งรายการแล้ว จะเสนอคติพจน์ประจำวัน ต่อจากนั้นเป็นรายการสารคดีท่องเที่ยว หกนาฬิกาสามสิบนาที รายการข่าวเช้านี้ เจ็ดนาฬิกา รายการเพลงฟังสบาย เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รายการสาระน่ารู้ แปดนาฬิกาสามสิบนาที รายการเพลงฟังสบาย จนถึงเวลา เก้านาฬิกาปิดสถานี ขอเชิญติดตามรับฟังรายการของสถานีต่อไป
คติพจน์ประจำวันวันนี้ขอเสนอคำว่า ความพยายามครั้งที่ร้อย ดีกว่าคิดท้อถอยก่อนที่จะทำ
ต่อไปสารคดีชุดท่องเที่ยวกลางธรรมชาติ
เช้านี้เราจะพาทุกท่านหลีกหนีความวุ่นวาย ไปผ่อนคลายกลางธรรมชาติด้วยกันถึงสองสถานที่ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่สถานที่แรกกันนะคะ ไร่ภูเคียงธาร อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี สำหรับใครที่อยากออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ เย็นสบายใกล้กรุงเทพ พักที่พักติดแม่น้ำ สามารถกางเต็นท์สวยๆได้ มีลำธารให้เล่น มีกิจกรรมให้ทำเยอะ ทั้งเล่นน้ำ ล่องแก่ง พายเรือคายัก เพนบอล ขับรถ เอ ที วี ที่นี่ยังมีที่พักแบบเป็นห้องพักและลานกางเต็นท์ สำหรับใครที่เตรียมเต็นท์มาก็สามารถเลือกพื้นที่กางเต็นท์ได้เลยค่ะ ตกกลางคืนมามีไฟส่องสว่างไม่น่ากลัว ห้องน้ำใหม่สะอาด ในช่วงเย็นก็สามารถนั่งทานหมูกระทะสังสรรค์ได้ ส่วนในตอนเช้ามีหมอกลงอากาศสดชื่น ที่กล่าวมาทั้งหมดนี่อยู่ใกล้แค่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนี่เองค่ะ ค่ะสถานที่ที่สองนะคะสวนโคไพลุงน้อยอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน น่านยังคงเป็นอีกหนึ่งจุดหมายของนักเดินทางที่ชื่นชอบธรรมชาติ และถ้าหากเราอยากปลีกตัวออกจากความวุ่นวาย มานอนพักผ่อนสัมผัสบรรยากาศ ความสงบความเรียบง่าย กับวิวของทุ่งนาที่โอบกอดด้วยภูเขาและสายหมอกที่นี่เลยค่ะ บ้านสวนโคไพลุงน้อย เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่อยากแนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวอำเภอบ่อเกลือให้ลองมาพักกันดูที่นี่ สถานที่ที่สงบห่างจากจุดนักท่องเที่ยวเป็นหลักๆ มีมุมให้คุณได้พักผ่อนนอนนับดาวในอ้อมกอดธรรมชาติอันอบอุ่น มีความเป็นส่วนตัวสามารถเลือกตั้งแคมป์จัดปาร์ตี้รอบกองไฟได้ สนุกสนานเฮฮาได้เต็มที่ ตกดึกนอนดูดาวในยามค่ำคืน ตื่นมาก็มีสายหมอกให้คุณชมในตอนเช้า
ความในใจจากนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยแห่งความสุข ตั้งแต่ที่ได้เข้ามาเรียนสาขาวิชาภาษาไทย ไม่มีวันไหนเลยที่ไม่มาเรียนแล้วไม่มีความสุข ตั้งแต่ที่ได้เรียนสาขาวิชาภาษาไทย ไม่เคยมีวันไหนเลยที่ไม่อยากมาเรียน เรียนสาขาวิชาภาษาไทยได้อะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งด้านการของวิชาการและการเรื่องการใช้ชีวิต เรียนสาขาวิชาภาษาไทยได้ฝึกทักษะหลาย ๆ ด้าน เช่น การพูด การอ่าน การเขียน สาขาวิชาภาษาไทยเป็นเหมือนบ้าน สาขาวิชาภาษาไทยอยู่กันเป็นครอบครัว สาขาวิชาภาษาไทยหัวใจหนึ่งเดียว เรารักภาษาไทย มาเรียนภาษาไทยกันเยอะ ๆ นะครับ
ขณะนี้เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที รายการต่อไป รายการข่าวเช้านี้ หัวข้อข่าวที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ เป็นหัวข้อข่าวเกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านม
มะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งชนิดที่พบบ่อยที่สุดในผู้หญิงทั่วโลก แต่ประเทศไทยยังคงขาดแคลนแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านนี้ เนื่องด้วยอุปสรรคการเข้าถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพราะจำเป็นต้องนำเข้าจากต่างประเทศ และมีราคาสูง นักวิจัยไทยจึงพัฒนาแพลตฟอร์มเต้านมจำลอง สำหรับใช้ฝึกเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อด้วยเทคนิคอัลตราซาวด์ขึ้น เพื่อให้แพทย์เฉพาะทางได้ฝึกเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อจนเชี่ยวชาญ ก่อนลงมือทำหัตถการให้ผู้ป่วยจริง จุดเด่นของอุปกรณ์นี้คือให้ภาพอัลตราซาวด์ที่มีก้อนเนื้อชัดเจน ให้ภาพอัลตราซาวด์ของเข็มเจาะชัดเจน และสามารถปรับแต่งให้มีรูปแบบของก้อนเนื้อ และตำแหน่งของก้อนเนื้อที่ตรงกับโจทย์การเรียนรู้ได้ ส่วนทางด้านเทคโนโลยีการผลิตอุปกรณ์นี้ สามารถผลิตและจำหน่ายได้ในราคาที่ถูกกว่าอุปกรณ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศ และมีการนำพืชเศรษฐกิจไทยมาใช้เป็นวัสดุในการผลิต เพื่อช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มอีกด้วย ทั้งนี้ การที่ไทยมีอุปกรณ์เพียงพอต่อการฝึกฝนของแพทย์ จะช่วยให้ไทยมีศักยภาพที่มีบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการคัดกรองโรคมะเร็งเต้านมมากยิ่งขึ้น ก่อให้เกิดการช่วยเสริมสร้างความมั่นคงระบบสาธารณสุขไทย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้มาอยู่กับพวกเรา ผมดีเจไอณัฐวุฒิ
ผมดีเจคิมพานุมาตรเป็นประจำทุกวันเวลาหกนาฬิกาสามสิบนาทีในเช้านี้ทุกคนอาจจะกำลังเร่งรีบในการออกไปทำงาน หรือบางท่านอาจจะกำลังนั่งจิบกาแฟอยู่ที่บ้าน หรือใครที่กำลังว่างๆอยู่ก็สามารถฟังเพลงเพราะๆได้จากพวกเราทั้งสองคน เริ่มต้นรายการกันที่เพลงอะไรดีครับดีเจไอซ์
อ๋อ ช่วงต้นรายการแบบนี้ เรามาเริ่มบทเพลงของวงค็อกเทลในบทเพลงเรา หรือหากคุณผู้ฟังทางบ้านอยากจะขอบทเพลง ก็สามารถส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส หรือโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สาม ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สาม ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด ต่อจากนี้เชิญรับฟังบทเพลงเพราะๆจากพวกเราในบทเพลงเราได้แล้วครับ
นานนานที่เรามองตากัน ในแววตาคู่นั้นเหมือนเธอไม่มั่นใจ เธอสงสัยเรื่องใดสายตาของเธอบอก บอกว่าเธอไม่มั่นใจ เราคบกันมาเป็นปี จากวันนั้นถึงวันนี้เธอยังคิดอะไร เธออยากรู้เรื่องใดขอเธอจงถามไทย เธออย่าทำหน้าอย่างนั้น ความรักฉันไม่เคยเลือนลางไม่เคยจางหายไม่เคยจางไกล ความคิดถึงไม่เคยจางไปจากใจฉันมีแต่เธอเสมอ ความรักของฉันไม่เปลี่ยนไปไหน ความคิดถึงฉันยังไม่แปรเปลี่ยนไป เพราะฉันรักเธอรักเธอมากสักเท่าไหร่ใจของฉันจะเป็นของเธอเสมอเมื่อเวลาผ่านเป็นปี จากนาทีนี้ไปจนนิรันดร์เพราะฉันรักเธอมากเกินกว่าชีวิตฉันจะไหว หัวใจฉันเป็นของเธอ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทเพลงเราของวงค็อกเทลเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ฟัง เพลงนี้อาจจะเข้ากับสถานการณ์ของใครหลายๆคนในตอนนี้
หลังจากนี้นะครับเรามาพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากรายการสาระน่ารู้กันสักครู่นะครับ
วันหัวใจโลกจัดขึ้นครั้งแรกในปี สองพัน เนื่องจากต้องการให้ผู้คนทั่วโลกได้ตระหนักถึงความสำคัญของโรคหัวใจและหลอดเลือด แม้ในช่วงแรกจะไม่มีการกำหนดวันที่แน่ชัด เพียงระบุว่าเป็นอาทิตย์ช่วงสุดท้ายของเดือน แต่เมื่อปี สองพัน ก็ได้มีมติใหม่เกิดขึ้น ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนของทุกปี เป็นวันหัวใจโลก สัญลักษณ์ของวันหัวใจโลก คือ รูปหัวใจสีขาว ด้านบนหัวใจฝั่งซ้ายเป็นสัญลักษณ์ของรูปโลกทรงกลม อยู่บนพื้นหลังสีส้ม
มาอยู่กับพวกเรากันต่อนะครับ เราจะเปิดโอกาสให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้โทรเข้ามาขอเพลงในรายการนะครับ
หากคุณผู้ฟังทางบ้านอยากจะขอบทเพลงก็สามารถส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส หรือโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สาม ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สาม ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด สวัสดีครับ สายแรกที่โทรเข้ามานะครับ ปลายสายชื่ออะไรครับ ช่วยแนะนำตัวได้ไหมครับ และอยากจะขอเพลงอะไรดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมุกนะคะ มุกอยากจะขอบทเพลง คนมันรักของพี่ไอซ์ศรัณยูหน่อยค่ะ
ไอซ์ชื่อเหมือนดีเจคู่ขวัญของผมเลยนะครับ คุณมุกอยากจะฝากเพลงนี้ไปถึงใครไหมครับ
อยากจะฝากเพลงนี้ไปถึงคนที่กำลังแอบชอบหรือว่ากำลังแอบรักใครอยู่ค่ะ
งั้นขอเชิญรับฟังบทเพลงคนมันรักของคุณไอซ์ศรัณยูได้แล้วครับ
เธอไม่รักฉันไม่รู้ที่เธอไม่รักฉันไม่รู้แต่ที่รู้ฉันมันรักเธอมาตั้งนานเธอไม่คิดฉันจะคิดว่าเธอคนนี้ใช่ที่ฝันเข้ากันไม่ยากเท่าไหร่ เธอจะร้อนฉันก็รักจะเย็นเป็นน้ำฉันก็รักเธอจะรั้นฉันจะมัดเธอไว้ด้วยใจ ถ้าเธอหนีฉันจะตามจะดำลงน้ำข้ามไปไหนจะไปให้ถึงใจเธอ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ก็อย่าลำบากขัดใจฉันเลยนะเธอแค่อยากให้เธอเผื่อใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามได้ไหมใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ ไหมคนดี ถ้าไม่รักคงไม่ตื้อกับเธออย่าทิ้งฉันเลยนะ เธอชนะฉันอยู่แล้วหมดทั้งใจ ถ้าเธอพร้อมฉันก็พร้อมที่ยอมอ่อนใจ ให้วันไหนจะไปคล้องแขนเลยเธอ
สายต่อไปสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับ
ปลายสายชื่ออะไรครับ
ชื่อใบเตยค่ะ อยากจะขอเพลงคำสัญญาของหนุ่มบ้านนอกของพี่ไผ่พงศธรค่ะ
อยากจะฝากหรือมอบบทเพลงให้กับใครดีครับ
อยากจะมอบบทเพลงนี้ให้กับทุกคนที่ออกไปทำงานไกลบ้าน หรือว่าไปทำงานต่างจังหวัด ไม่ได้กลับบ้านสักทีนะคะ
งั้นขอเชิญรับฟังบทเพลงอยู่ได้แล้วครับ
ดังใบตองบ้านป่า พลัดถิ่นมาเป็นใบตองกลุง พอแรงงานมาจากบ้านทุ่งฝากคนตึกสูงจ้างไว้ใช้สอย อาศัย ข้าวแกง เป็นข้าวแลงในห้องน้อยๆยามแลงแสงตาเว้นคอยคิดฮอดคนคอย อยู่ทางบ้านเฮา ป่านนี้คนทางบ้าน ห่มแสงจันทร์คุณพ่ออยู่ไหม ห่วงจน อดวันบ่ได้ ดังใบตองไฟ ยามต้องลมหนาว อดทน สาก่อน นี่สินผลัดผ่อน ยังบ่บางเบา ต่อสัญญาอีกหนึ่งลมหนาวให้พรุ่งนี้เช้า หยัดยืนสู้ต่อ คิดทอดพื้นนา ยามฟ้าอุ้มฝนลุ่ม น้ำของเฮาคนจนก็จอ ได้ ใส่ กางเกงยีน บ่เคยลืมกลิ่นดินนาดอกลอ กราบหมอนขอพรให้แม่พ่อ อยู่ดีมีแหงคอยลูกคืนเมือ
สายนี้เป็นสายสุดท้ายก่อนที่จะปิดรายการนะครับ คุณผู้ฟังสามารถโทรเข้ามาขอเพลงได้เลยนะครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าตอนนี้เรียนสายอยู่กับใครครับตอนนี้
สวัสดีจ้าชื่อปอเด้อจ้า มาโทรมาจากบ้านหนองมะแซวตำบลหนองมะแซวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ไม่ทราบว่าโทรเข้ามาในวันนี้อยากฟังเพลงอะไรครับผม
อยากฟังเพลงสำฮักจากอุบลค่ะ
อ๋อช้ำรักจากอุบลของพี่มนต์แคนแก่นคูณใช่ไหมครับ
แม่นจ้ามักแรงมักพี่มนต์แคนที่สุดเลยค่ะ
ครับเพลงนี้อยากจะฝากถึงใครเป็นพิเศษไหมครับ
อยากฝากถึงบ่าวอุบลคนหน้ามนต์คนโก้ค่ะ
ครับ ต่อไปเชิญรับฟังเพลงช้ำรักจากอุบลของมนต์แคนแก่นคูนจากปลายสายทางบ้านได้แล้วครับ
เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงอุบลบ้านแฟนไม่พบแม่ตาซ่อนแลนบ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วตั้งโดน คิดฮอดทูลหัวแม่พุ่มดอกบัวเมืองอุบล แห่เทียนพรรษานัดเจอหน้ามนแต่สาวอุบลก็เงียบหายห่างไกลควันอ่อนบ่าวยโสธร โศกสัน โอ้สาวเมืองดอกบัวบานยามร่างห่างกันที่แสนหวั่นไหว ส่วนพระยาแทนเสียงบั้งไฟแสน กับพี่ชายเจ้าลืมละบ่แม่ช่อพักใส ความหลังบั้งไฟ ยโส ธร แก่งสะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา ท่าเดือและหาดสวนยาล่องเรือลำมูลชมคูนเหลืองอ่อนพาเธอเที่ยวแถมพาแต้มโขงเจียมเขื่อนสิรินธร เคยได้พาขวัญอ่อนดูของสีปูนเชื่อมมูลสีคราม
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับบทเพลงช้ำรักจากอุบลของมนแคนแก่นคูนน่าเสียดายนะครับที่วันนี้เวลาของเราก็จบลงไปแล้ว
คุณผู้ฟังสามารถพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที แล้วพบกันใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กระจายเสียงด้วยความถี่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ในระบบ เอ เอ็ม และระบบ เอฟ เอ็ม ด้วยความถี่ เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ กระจายเสียงจากกรมประชาสัมพันธ์ กรุงเทพมหานคร ดำเนินรายการตั้งแต่ หกนาฬิกา บัดนี้เวลา เก้านาฬิกา ขอให้ท่านติดตามรายการได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอให้ทุกท่านที่ติดตามรายการจงประสบแต่ความสุข สวัสดีค่ะ